ขอถวายความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยถวายความเคารพพระเถรานุเถระ ขอเจริญพรท่านญาติโยมสาธุชนทุกท่านนะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการรู้ธรรมนำชีวิตในช่วงมมร.คู่ไทย ช่วงนี้ทางรายการจะได้น้อมนำหลักธรรมคำสอนในพระพุทธศาสนาเป็นธรรมะบรรณาการนะฮะให้กับทุกท่านเพื่อใช้เป็นเครื่องมือในการดำเนินชีวิต เช้าวันนี้ทางรายการได้รับเมตตาเป็นอย่างสูงนะจากผู้บริหารมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยท่านดำรงตำแหน่งคณบดีคณะศาสนาและปรัชญาของมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยนอกจากนั้นยังเป็นพระสังฆาธิการนะฮะท่านรับภาระ ดูแล เป็นเจ้าคณะปกครองในตำแหน่งเจ้าคณะเขตหนองจอกคลองสามวานอกจากนั้นยังเป็นผู้ช่วยเจ้าวาดพระรามหลวงวัดบูรณสิริมาตยารามพระคุณพร้อมอยู่ตรงนี้แล้วขอเชิญทุกท่านได้น้อมนมัสการพระคุณพร้อมๆกันนะฮะพระเดชพระคุณพระสุทธิสารเมธีด็อกเตอร์ขอถวายความเคารพครับพระเดชคุณครับ
ครับผม ครับ
ครับผมพระคุณครับเช้านี้มาเจอกันขอกำลังใจท่านญาติโยมนิดครับนึงครับ
ครับผมครับ ก็ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกๆท่าน ในเช้านี้ก็ได้มารับฟังรายการจากมหาวิทยาลัยมกุฏราชวิทยาลัย โดยการนำธรรมะคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาพูดคุยมาขยายความ หรือมานำข้อคิดดีๆให้ญาติโยมได้นำไปปฏิบัติในเวลาเช้าอย่างนี้ สิ่งหนึ่งที่เราควรจะทำให้เกิดขึ้นในจิตในใจของเรานั่นก็คือสร้างรอยยิ้มให้เกิดขึ้นในใจของเราความเบิกบานความแช่มชื่น เช้าขึ้นมาถ้าร่างกายได้รับความเบิกบานจิตใจได้รับความสดใส การงานในแต่ละวันที่เราจะต้องทำนั้นก็จะทำด้วยความราบรื่นเพราะว่าจิตใจของเราผ่องใสแล้วการรักษาใจเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดนะ
ครับ
ครับ
พระเดชพระคุณ ในฐานะผู้บริหารมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยดำรงตำแหน่งคณบดีคณะศาสนาและปรัชญาทราบว่าวันนี้ทางคณะศาสนาและปรัชญาเองก็มีหลักสูตรดีๆใช่ไหมครับให้กับสังคมไทยเราอยู่ตอนนี้
ครับคณะศาสนาและปรัชญาตอนนี้ก็รับนโยบายจากผู้บริหารของมหาวิทยาลัยให้ขับเคลื่อนในส่วนของ หลักสูตรต่างๆที่จะ ให้ผู้เข้าศึกษาได้เข้ามาเรียนนะเรียกหลักสูตรว่าเป็นหลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิต ในการเข้ามาศึกษานั้นก็มีทั้งในด้านของศาสนาของปรัชญาจะมีหลักสูตร พุทธศาสตร์เพื่อการพัฒนาก็มีในศาสตร์ก็ว่านำพุทธศาสตร์เข้าไปบูรณาการกับในการพัฒนาสิ่งต่างๆได้พัฒนาองค์กรพัฒนาหน่วยงานต่างๆหลักสูตรที่มุ่งไปสู่พุทธศาสนาก็คือพุทธศาสตร์ศึกษา
ครับ
Buddhist Study นะ
ครับผม
ศึกษารายละเอียดศึกษาแนวลึกของพุทธศาสนาและก็หลักสูตรที่เกี่ยวกับ ปรัชญาศาสนาและวัฒนธรรมเหล่านี้ผู้สนใจเข้ามาสมัครเรียนได้นะ
จำกัดตัวอายุหรือว่าจะ
ไม่จำกัดครับเพราะว่าการศึกษาในปัจจุบันนั้นเราไม่ได้เราอายุมาเป็นตัวทุกคนสามารถเรียนรู้ได้
ไม่จำกัดเลยใช่ไหม เพราะฉะนั้นญาติโยมที่ชมอยู่
นะครับ
ดิฉันจบม.6 มานานแล้ว เลยแต่ไม่กล้าไปเรียนต่อที่ไหน
มาที่มหามกุฏได้มาที่คณะศาสนาปรัชญาได้สามารถเรียนรู้ได้
มาที่มหามกุฏได้นะครับผม นะฮะก็ยินดีต้อนรับจะได้เรียนหลักธรรมในทางศาสนาควบคู่กับวิชาการศาสตร์อื่นๆไปด้วยนะครับก็ขอเชิญนะฮะมาร่วมกันติดต่อไปได้ที่
นะครับ ใช่ครับ วิชาครับ
www.mbu.ac.th แล้วก็เข้าไปดูในนั้นได้เลยคณะศาสนาและปรัชญาพระเดชพระคุณครับวันนี้จะขอเมตตาพระเดชพระคุณได้
เข้าไปดูได้เลยครับในรายละเอียด ครับ
มีธรรมสากฉานะครับวันนี้ในเรื่องของ สถานการณ์โควิด -19 pandemic ที่กำลังแพร่ระบาดอยู่ทั่วโลกตอนนี้และ อย่างน่าห่วงใยอยู่สำหรับในประเทศไทยเราได้พูดถึงเรื่องของหลักคิดสำหรับผู้ป่วยไปแล้วในสัปดาห์ก่อนหน้านี้นะครับว่า
ครับ ครับ
ผู้ป่วยต้องดูแลจิตใจตัวเองนะครับแล้วก็ให้เข้าใจสภาวะความจริงที่เกิดขึ้นโดยน้อมนำหลักพระพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณเป็นหลักใจ
ครับ ครับ
ให้ได้ประการต่อไปวันนี้อยากจะขอเมตตาพระคุณครับว่า นอกจากผู้ป่วยแล้วเนี่ยฮะญาติมิตรกองเชียร์คนดูแล คนที่เป็นห่วงเป็นใยอย่างมีคนป่วยในบ้านนะฮะในบ้านของเราเกิดรับเชื้อตัวนี้มา
ครับ
เราน่าจะต้องใช้ธรรมะข้อไหนในการดูแลกันตรงนี้ครับ
ครับ ในสถานการณ์แบบนี้ก็ขอให้กำลังใจทุกท่านนะทุกท่านตัวเองประสบกับโรคเองหรือว่าญาติพี่น้องก็ขอให้กำลังใจเป็นเบื้องต้นก่อนว่า ในโรคนี้ เราต้องทำใจพอสมควรแล้วก็เกิดกับหลายๆคนไม่ได้เกิดกับเราคนเดียวเพราะฉะนั้นการสร้างกำลังใจเกิดขึ้นเป็นสิ่งสำคัญ วันนี้ถ้าเรามองดูภาพรวมนะครับภาพรวมนี่คือเป็นจำนวนมากที่ติดกันแล้วก็จะมีสิ่งที่เหมือนกับว่าเป็นสิ่งใหม่ก็ได้ กับผู้ป่วยหรือญาติผู้ป่วยนั่นก็คือถ้าเมื่อใครเป็นโรคโควิดนะขอใช้คำว่าโรคโควิดติดเชื้อโควิดเนี่ย
ครับผม
ญาติผู้ป่วยเองเนี่ย ไม่สามารถที่จะไปเยี่ยมได้ไม่สามารถที่จะไปดูแลได้
ครับ
นี
เพื่อคุณขอ่กัดนิดเดียวคือมันมีภาพบาดตาบาดใจหลายๆครอบครัวเอาอย่างคนดังๆนะแบบตลกอย่างนักคอมเนี่ยนะฮะ
ใช่ ครับ
ญาติพี่น้องเนี่ยก็เอากล้องมือถือเนี่ยเซลฟี่ถ่าย แบกกระป๋องกระเป๋าขึ้นรถพยาบาลแต่สุดท้ายเนี่ยพอได้กลับมาเป็นเท่ากระดูกแม้แต่งานศพก็ยังขึ้นไปเผาไม่ได้
ใช่ ใช่ใช่
ไอ้แบบนี้มันค่อนข้างพอใครติดสักคนเราก็จะสะเทือนใจว่าเราจะทำยังไงดี
นี่แหละนี่คือหลักสำคัญที่จริงพระพุทธองค์ก็ทรงเน้นหลักนี้อยู่มากนะก็คือจะขอใช้คำว่า หลักความไม่ประมาท
ครับ
เพราะว่า โรคนี้ เราจะเห็นแล้วว่า ถ้าเราปฏิบัติตามกระบวนการหรือขั้นตอนคำแนะนำของระบบของสาธารณสุขหรือเราเซฟตัวเองก็จะช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นความไม่ประมาทแม้แต่ในทางพุทธศาสนาเองเนี่ย
ครับ
จะพระพุทธองค์จะทรงเน้นเยอะแม้ปัจฉิมโอวาทของพระองค์เองก็เน้นเรื่องความไม่ประมาทให้กับพระภิกษุได้นำไปปฏิบัติเพราะฉะนั้นในการที่เราเป็นอยู่ในสังคมเนี่ย เราเข้าใจแล้วก็หลายๆท่านก็ปฏิบัติอยู่แล้วนะแต่ก็จะขอมาย้ำนิดหนึ่งว่า เมื่อลักษณะแบบนี้เมื่อญาติเราป่วยหรือว่าคนรู้จักคนใกล้ชิดหรือการสัมผัสเนี่ย ความไม่ประมาทในทางกายเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ แต่ความไม่ประมาทในทางกายจะเกิดขึ้นขอกลับไปที่ความไม่ประมาททางใจก่อนหลักคิดเป็นเรื่องสำคัญว่าเมื่อโรคเหล่านี้เกิดขึ้นแล้วเราต้องใจเราต้องไม่ประมาทในการที่จะเป็นอยู่ ในการไม่เป็นอยู่ทางกายทำยังไงคือปฏิบัติตามในส่วนของกระบวนการ จะเป็นการล้างมือใช้แอลกอฮอล์ใช้อะไรต่างๆการดำเนินชีวิตคือต้องอยู่ในขั้นตอนของการใช้สติเข้ามากำกับอยู่ตลอด
ครับผม
ครับถ้าเมื่อเราใช้สติเข้ามากำกับกับการดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาทเนี่ย ป้องกันโรคนี้ได้มากทีเดียวนะครับเพราะว่า หลักตัวนี้เมื่อเราไม่ประมาทในทางกายแล้วเนี่ยเราจะทำให้เกิดความปลอดภัยกับคนรอบข้างกับครอบครัวกับญาติพี่น้องโดยเฉพาะญาติพี่น้องที่เป็นผู้ใหญ่ พ่อแม่ปู่ย่าตายายที่ท่านมีความอ่อนแอในทางร่างกาย ถ้าตัวเราไม่ประมาทแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะเซฟท่านเหล่านั้นได้เราจะเห็นว่าข่าวที่สะเทือนใจออกมาหลายครั้งลูกไปเยี่ยมปู่เยี่ยมย่าเยี่ยมตาเยี่ยมยายเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่ต่างจังหวัดนำโรคไปฝาก
ครับ
ท่านเหล่านั้นเสียชีวิตลูกกลับมาเกิดความเสียใจนี้เกิดจากอะไรเกิดความที่เราประมาท ชะล่าใจว่าเมื่อเวลาเราไปแล้วเราคงไม่มีปัญหาอะไรแต่ผลสุดท้ายดันเราเอาไปฝากท่านเพราะท่านอ่อนแอ
ต้องไม่ประมาท
ต้องไม่ประมาท
ท้ายตรงนี้อีกประเด็นหนึ่งครับสมมุติว่าไม่ใช่สมมุตินะฮะในกรณีที่ญาติพี่น้องเนี่ยฮะได้รับเชื้อไปเรียบร้อยแล้ว ตัวเองแน่นอนฮะต้องถูกกักบริเวณถูกกักตัวใน14วันหรืออะไร
ครับ
ตรงนั้นแล้วก็จะต้องกักบริเวณคนรอบข้างก็เริ่มจะห่างเริ่มจะกลัว
ครับ
ไม่อยากใช้คำว่าสังคมรังเกียจนะฮะแต่คนรอบข้างเขาก็จะกลัว
ครับ ระแวง
ก็จะรู้สึกว้าเหวนะฮะตอนนี้จะโดดเดี่ยวตรงนี้ต้องมีธรรมะในการดำเนินชีวิตอย่างไรดีครับ
ครับ กำลังใจ
กำลังใจครับ
กำลังใจเป็นสิ่งสำคัญคือโรคนี้อย่างที่บอกตอนแรกแล้วว่า เราจะเห็นว่าเป็นโรคที่แปลกจากอื่นเพราะว่าคือถ้าไม่คนญาติไม่สามารถไปเยี่ยมได้คนไม่สามารถให้กำลังใจได้เนี่ยมันจะเกิดความห่อเหี่ยวเพราะฉะนั้นการสร้างกำลังใจให้ตัวเองเนี่ย เวลานี้แหละเป็นสิ่งสำคัญ เวลานี้เป็นสิ่งสำคัญคือการสร้างกำลังใจให้ตัวเองเราทำไมอ่ะสร้างกำลังใจตัวเองระลึกถึงคุณงามความดีที่เราได้กระทำก่อน ระลึกถึงคุณงามความดีระลึกถึงสิ่งดีๆที่เราได้กระทำ อันนี้คือเป็นการปูพื้นฐานก่อน แล้วก็ทีนี้มองหลักความเป็นจริงของกระบวนการว่าร่างกายสังขารนี้ร่างกายเป็นรังแห่งโรคเพราะฉะนั้นใครไม่สามารถที่จะไปหลีกเลี่ยงได้เรื่องการเกิดการแก่การเจ็บการตายมันต้องเกิดขึ้นกับทุกคนแต่เราอาจจะไปประสบก่อนคนอื่นคนอื่นก็ต้อง ประสบเหมือนเราในอนาคต
ครับ
อย่างนี้เป็นต้นคือถ้าพอสร้างอย่างนี้ได้เราเห็นความเป็นปกติของกระบวนการร่างกายแล้วอ่ะมันทำให้ใจเกิดความเข้มแข็งได้
ครับ
นะครับ
ก็แสดงว่าอาจจะต้องให้ทั้งกำลังใจญาติที่กำลังรับเชื้ออยู่
ครับ ใช่
แล้วในขณะเดียวกันก็ต้องสร้างกำลังใจตัวเองนี่ต้องเรียกว่ามีกำลังใจคูณ 2นะฮะ
เสริม <laughs> จะคูณสอง
สำหรับผู้ที่ต้องดูแลผู้ป่วยหรือว่าญาติมิตรของผู้ป่วยในวันนี้นะครับ
ครับ ครับ ครับ
วันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณมากครับผม
ครับครับผมครับ
ท่านญาติโยมสาธุชนนะฮะเรื่องใหญ่นะฮะเรื่องของการติดเชื้อไวรัสโควิด -19 แต่ใหญ่กว่านั้นก็คือญาติมิตรที่ต้องไปดูแลหรือว่าต้องให้กำลังใจผู้ติดเชื้อนะฮะนอกจากจะต้องให้กำลังใจผู้ติดเชื้อแล้วที่สำคัญที่สุดต้องสร้างกำลังใจให้กับตัวเองด้วยนะฮะวันนี้ได้หลักคิดได้หลักธรรมจากพระเดชพระคุณพระสุทธิสารเมธีด็อกเตอร์ไปเป็นที่เรียบร้อยหวังว่าท่านทั้งหลายจะได้น้อมนำไปประพฤติไปใช้แล้วก็เกิดประโยชน์ในชีวิตของทุกท่านทุกคนนะวันนี้รายการหมดเวลาลงแล้วขอทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความสวัสดีความเจริญในพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร